ดีค่ะ เห็นคุณไอซ์ไหมคะ เห็นคุณไอซ์ไหมคะ คุณไอซ์ทางโน้นค่ะ วันนี้เราจะมาดูลุงพลกับพรีเซนเตอร์แรกนะคะ ชามาติพีซค่ะ ว่าลุงพลจะได้1 ล้านไหมคะ เรามาดูกันค่ะ
ครับยินดีครับ
ดูกันคุณไอซ์ก็อยู่นั่นนะคะ ลุงพลป้าแตน
ได้คุยกันตามสัญญา เดี๋ยวทางน้องไอซ์จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะเซ็นสัญญาในค่าตัวที่เราตกลงกันนะคะ แต่ส่วนเงื่อนไขต่อไปเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของลุงพล เราจะแปลงโฉมลุงพลนะคะ เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะขออนุญาตบอกเล่า 90 ต่อไปนะคะ แล้วก็ เราจะ ขออนุญาต
น้องไอซ์ก็ยังอยู่นะคะ
ชวน FC ลุงพลคนที่รักลุงพลทุกคนนะคะ มาดื่มชามาดี้พีชนะคะ ถ้าเราขายได้1 ล้านกล่อง เราจะมอบเงินเป็นของขวัญให้กับลุงพล1 ล้านบาท และเราจะแห่ขันหมากแห่เงิน1 ล้านบาทมาให้ลุงพลทุกรอบค่ะ
กลัวกระแสดราม่าว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ไหมครับที่เชิญลุงพลมาเป็นพรีเซนเตอร์ในสินค้า
จริงๆแล้วก็ มีมาโดยต่อเนื่องอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครเยือนมาที่นี่นะคะ แต่ในทางไหนเราไม่ทราบ แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นสินค้า เราอยากจะขายของนะคะ เราอยากจะโปรโมทสินค้าให้เป็นที่รู้จัก เพราะฉะนั้นมาดี้พีชคิดแล้วค่ะ ว่าลุงพลเป็นผู้ที่มีกระแส แล้วก็เป็นคนที่ทุกคนในตอนนี้ให้ความสนใจ เราก็เลยเลือกลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อที่จะมาช่วยเราขายของค่ะ
ทำไมถึงเลือกลุงพล
ก็เพราะลุงพลมีกระแสแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่รู้จัก ใครก็ไม่รู้อยู่ดูสิข้างนอกมาหาได้ทุกวันปิ๋มซีโฟยังไม่มีใครไปหาที่บ้านเลย นี่ลุงพลนี่ป้าแตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าลุงพล ดื่มอะไรทานอะไรหรือใช้สินค้าตัวไหน ก็น่าคงจะเป็น น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนสนใจและก็ทำตามแล้วก็อยากมีด้วยค่ะ
ในด้านความรู้สึกของลุงพลนะครับรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้รับเกียรติได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวนี้
ก็รู้สึกดีใจครับที่เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เข้ามา ลุงพลป้าแตน ก็ จริงๆก็ลุงพลก็เป็นคนรักสุขภาพ ก็ ยินดีแล้วก็ดีใจครับที่ ต่อไปครอบครัวจะได้มีชา ดื่มทุกวันเพราะผมก็ชอบดื่มอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า สิ่งที่ผมดื่มมากก็คือเรื่องกาแฟ ไปก็ จะมีชาเข้ามาเติม ก็เป็นเครื่องดื่มที่เพื่อสุขภาพ
กังวลกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆไหมครับลุง
ไม่ครับเพราะว่าเรื่องที่เกิดแล้วก็กระแสที่มีปัจจุบันก็คือมันเป็นสิ่งที่คนมาให้กำลังใจ ไม่ได้มาทำอะไรที่แบบนอกเหนือจาก การให้กำลังใจที่บ้านครับก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วเราจะเอาสัญญาให้ลุงพลอ่านด้วยไหม
ก็ ในนามมาดี้พีชนะคะก็เป็นผู้ดูแลเรื่อง การโฆษณา PR ประชาสัมพันธ์นะคะด้านนู้นคุณรัชนีนะคะพี่ติ๋งนะคะก็จะเป็นยานแม่เป็นผู้ผลิตมาดี้พีชเป็นเจ้าของโรงงานเป็นผู้ผลิตนะคะส่วนด้านนี้เป็นหัวหน้าของอีกทีหนึ่งค่ะเพราะมันใหญ่ค่ะให้ อีกทีหนึ่งคุณแอนกรุณามอริสนะคะ
เราเป็นคนคลั่งไคล้คุณแล้วก็เราเป็นคนแบบกรี๊ดอยู่ในห้องประชุมว่าฉันจะเอาลุงพลฉันรักลุงพล
ใช่เป็นคนเลือก เอาได้เมีย
ฉันไม่ได้เอาแบบนั้นฉันเอาแบบมาเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อเชิญมาเป็นโอเคโอเค แล้วทีนี้ ก็ขอบคุณลุงพลนะคะกับป้าแตนนะคะที่กรุณามาดี้พีชนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ให้พวกเราขอบคุณ น้องไอซ์นะคะสารวัตรที่เป็นผู้ประสานงานให้เรามาเจอลุงพลในครั้งนี้ด้วยวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณสื่อทุกช่องนะคะที่ให้ความสนใจบางท่านมาไม่ได้ฝากกล้องมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแน่นอนค่ะเราจะฝากข่าวไปทุกสำนักนะคะก็ขอบคุณมากๆที่ให้ความสนใจมาดี้พีชของเรา เดี๋ยวให้ไอซ์
น้องไอซ์ส่งมาแล้วน้องไอซ์ส่งมาแล้ว
ขอ mock up ค่ะขอ mock up ค่ะ mock up mock up พี่
mock up สัญญา
ติง mock up สัญญา ขออนุญาตนะคะ ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์มาดี้พีชโดยสมบูรณ์อีกแป๊บหนึ่งเซ็นก่อนตอนนี้ 80% แล้วถือมาดี้พีชแล้วมัดจำแล้ววะมาเอาอันนั้นมาหน่อยลูกเอานั่นมาตั้งเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ลุงพลต้องได้1 ล้านฝาก
มาดี้พีซนะคะมาดี้พีซ
แฟนคลับฝากด้วยนะคะอยากให้ลุงพ
มาดี้พีซนะคะ
ลต้องได้1 ล้านฝากชื่อลุงพลด้วยนะคะ
ค่ะลุงพลต้องได้1 ล้านนะคะถ้าช่วยกันดื่มนะคะถ้าช่วยกันดื่มมาดี้พีซค่ะ
ใช่ค่ะ เร็วที่สุดด้วยนะไม่ใช่แบบนานนะคะต้องเร็วที่สุดด้วยนะคะ
นะ
จะได้มากกว่าล้าน เดี๋ยวรอ
ตามยอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตามยอดนะคะ
ก็ ในส่วนของที่บอกว่าลุงพลต้องได้1 ล้านนะคะเดี๋ยวทางบริษัทจะมีระบบให้ลุงพลกับป้าแตนเข้าไปเช็คได้ตลอดว่าตอนนี้ได้กี่กล่องแล้วชัดเจน
ตรวจเช็คได้ค่ะ เช็คยอดได้
ก็คือมีส่วนในการเช็คได้เลยเช็คสต็อกได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยอยากถ้าเกิดจะกรุณาสมมติว่าหน้าบ้านป้าแตนเราส่งกล่องละ10 บาทป้าแตนได้เปอร์เซ็นต์อันนี้พูดต่อหน้าเลยจะได้แบบมีรายได้แล้วก็ชาวบ้านคนไหนที่อยากจะมีรายได้ทำรายได้ให้กับชุมชนให้กับหมู่บ้านก็อยากจะเป็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะประสาน นะคะจะได้มีรายได้ให้กับชุมชนทุกวันทุกวัน
มาดี้พีซค่ะมาดี้พีซ
ก็เหมือนก็เป็นเหมือน เป็นหุ้นส่วน คนหนึ่งในมาดี้พีซนะคะเป็นเจ้าของคนหนึ่งมาดี้พีซนะคะก็อยากให้ลุงพลได้เงินล้านเร็วๆช่วยกันซื้อนะคะ
ค่ะช่วยกันนะคะช่วยกันค่ะ ใครเป็น FC ลุงพลนะคะช่วยกันนะคะมาดี้พีซค่ะมาดี้พีซ
แม่ ตอนนั้นบอก690พอมาถึงบ้านลุงพล390
รักลุงพลแล้วต้อง
ตาย เหลือกำไรอะไรไหม
มีขายไหม
จริงๆ690แม่ แม่คิดใหม่ได้นะ
มีขายไหมคะตอนนี้ คุณน้องคะมีขายไหมบอกเนี่ยคนแรกเลยค่ะคนแรกเลย
แล้วมาดี้พีซเนี่ยเขา
เดี๋ยวฉันขอเคลียร์กับแม่ ตอนแรก690 มาถึงบ้านลุงพล
เอาแน่ 390วันนี้กลับมาแม่ให้
390 390
390นะคะ
ไม่ได้เป็นแค่ชาธรรมดา มันพิเศษไงคะยานแม่
พิเศษคือมันเป็นชา
มาเอามาขายเลยค่ะเอามาขายเลย
ทำจาก พื้นเมืองภาคเหนือถ้าแคมเปญครั้งนี้ของเราสำเร็จเนี่ยนอกจากลุงพลหรือว่าแฟนคลับหรือใครกำลังสนับสนุนเนี่ยเราก็ยังได้ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยมาจากเกษตรกร 100%ค่ะยกเว้นกล่อง สองแค่นั้นชาวเขาเดี๋ยวจะเชิญลุงพลไปเที่ยวชาเพื่อสุขภาพนะคะดื่มแล้วสุขภาพดี
ตอนนี้เราอยู่กับ
ชาของเราพิเศษ
มาดี้พีซพรีเซนเตอร์มาดี้พีซนะคะ
ดื่ม การเช็คเราจะสาธิตการเช็คให้ดู
พรีเซนเตอร์แรกของลุงพล
ผิวสวยนะคะ firm ค่ะ
คุณ ปิมซีโฟปิมซีโฟนะคะแล้วคุณปิมซีโฟค่ะ
เราจะถามเลยว่ามันจะมีโอกาสไปดู
จะพาไปดอยปุยเคยได้ยินไหมที่ในหลวงท่านไปปราบปรามยาเสพติดทั้งหมดเลย
ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสได้ไป
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับลุงพลป้าแตน
แน่นอนค่ะ
แล้วก็คุณปิมซีโฟพรีเซนเตอร์แรกนะคะมาสเตอร์พีซค่ะมาสเตอร์พีซ
คนวิกฤตนะคะเราเองถามว่าเรามีชา
โอเคค่ะเรามาฟังกันวันเซ็นสัญญาลุงพลจะได้1 ล้านหรือเปล่า1 ล้านบาทหรือเปล่านะคะมาดูกันค่ะ
เป็นที่กำกับได้
เดี๋ยวนะคะ
หัน หัน
เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะครับเดี๋ยวติดทีมงานนิดนึง
ลายเซ็นคนนี้
แน่นหน้าผมนี่
เป็นพรี
พรีเซนเตอร์ตัวแรกของลุงพลนะคะพรีเซนเตอร์ตัวแรกของลุงพล
ลุงพลต้องได้1 ล้านค่ะ
ติดข้างบนเลยครับ นี่ครับ ขออนุญาตกล้องนี้ทีนะครับผมโอเคครับ1 2 3ไปภาพนะครับ1 2ครับ
อินเสิร์ตสุดฤทธิ์
เกิดจากคนนี้ เดี๋ยวจะรอให้ลุงพลชม ไม่ต้องก็ได้ มอบ
แล้วก็มาเป็นพยานให้นะคะสำหรับการรับเงินพรีเซนเตอร์ก้อนแรกของลุงพลนะคะ จากมาดีพีซค่ะจากมาดีพีซ
ฝากนะเจ้ากระเป๋าให้อาจารย์เนี่ยเป็นครูที่บวชวัดธาตุ
<laughs> มีท่าน แฟนคลับเอา ของที่ระลึกนะคะของ เป็น
ขอบคุณค่ะพี่ทุกคน
ขอบคุณนะคะ
ต้องการถามอะไรเพิ่มเติมก็
ขอบคุณนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้มาเป็นพยานนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์แรกค่ะจากคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ